ผมยืน
รับประทานอาหารด้วยกันนะฮะพี่น้อง
มันเห็นภาพเลย
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารัก
ก็ต้องขอโทษขออภัยนะเรื่อง
ช่อง ชาแนล นะคะ
ช่องของลุงนินะ
น้ำปลาใหม่
ตั้งกล้องยังไม่เป็นเท่าไหร่นะ FC เดี๋ยวก็จะ
ห่างหายไปนิดนึงนะ ตอนตกกระไดน้ำปลาหาย
นะ สอนนะครับผม ก็ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะฮะพี่น้อง ก็ต้องหัดไปเรื่อยๆ เนาะนะครับ เมื่อสักครู่ก็นั่งเศร้านะฮะ FC คิดถึงลูกเนาะ แต่ลูกไม่คิดถึงนะฮะพี่น้องเนาะ รายได้จาก YouTube ก็ไม่มีนะครับผม
กินข้าวน้ำเดียวหน่อยสิ
อ่ะ ผมก็ไม่พูดเยอะเนาะ เดี๋ยวมันไม่ทันแอดไนนะฮะ
เห็นเจอนะ ติดนะ
วันนี้ก็ชิวๆ ไปก่อนนะฮะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนเรามันน้อยเนาะ ต้อง
บ่ายมาค่อยๆ คิด เราค่อยไปมอบก็ได้ของ
ใช่ ค่อยๆ คิด ค่อยๆ ทำนะครับผม
บ่ายนั่นแหละ
อืม
เขาเคลียร์ไอ้นี่ก่อน เคลียร์งานก่อน
ไปหาปลามาแกงใส่ผักกาดเนาะ
อุ้ย ได้
ที่ครับ
ได้ลุงนิมา
หน่อไม้
ใส่ปลาให้กินแล้วนะครับพี่น้อง
ชวนพี่นางไป
หน่อไม้อะ ก็ยังไม่ทำงานบ้านเสร็จเลย ให้กวาดบ้านถูบ้านล้างห้องน้ำนู่นนี่นั่นก่อน
ใครอยุสมือพากันน้องเอิร์ธมาซักเลยแต่เช้าเนี่ย
ยังมีอยู่ พี่เอิร์ธอยู่ไหนเนี่ย
ไปบ้านบะ ไปบ้านยาย
ยังไม่ซักผ้าห่ม
แม่มาต่อยก็เข้าห้องน้ำทั้งคืน
ชั่วโมงละเธอ
ว้าย เฮ้ย ไม่ต้องห้องน้ำเลย กินตำบักหุ่งว่า
เมื่อวานเขาก็เป็น
ตายดับ
เมื่อวานเขาห้าหกเทื่อ
กินตำบักหุ่ง
กลางคืนชั่วโมงละเธอ เฮาเบิ่งนาฬิกา เฮาเจ็บอันนี้
ใครอยู่ชั่วโมงละเธอ
แม่นี่จะกินต้มจืดนี่
เฮาเจ็บลุกเลย จนได้นอนทับหมอนเลย
มาบัดเปิดตำบักหุ่งกินโลดเลย เผ็ดกับเผ็ด
เขาว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ถ้ามันปลาหอยเข้ามาเห็นบ่ตำบักหุ่งมาบ้านเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวนะไม่ใช่ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวกินตลอด
โอ้ ถ้าว่าตำบักหุ่งเผ็ด
นี่ ตำสวาซื้อหวยนี่มันหนักนั่นน่ะ
นี่กินผักปลอดสารพิษ บ่เผ็ด
มาพี่น้อง FC ครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง
กินดอกอาหาร
มา FC อร่อยมากเลย
เอาปะตีน มา
ว่า ตามมาเอาปะตีนมันนี่
เป็นตาย่านเนี่ย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว กินข้าวอิ่มก่อน อย่าฟ้าว เอาตีนนี่ก่อน
มา เกี่ยววะ ยายกินเฉลยใครกะ
นั่น
พอจะกินแกงขี้เหล็กมันยาเขากำลังแกง
อุ้ยเดี๋ยว
หนังหมูเฮาน่ะไม่ได้ หมูสามชั้นเฮาอันเด้
เราแกงขึ้นเนื้อ
บอก หมูสามชั้นเอาไปเถอะเพิ่นโลด
เอาเสื้อมอแล้ว
เนาะ เราก็เดี๋ยว
เออ ไม่มีเผื่อหรอก มีแต่แกงเสื้อหม้อน่ะ แกงเสื้อกระทะกับหม้อคือเก่า อืม
เออ เอามาให้เผื่อให้เด้อ
เสื้อของอ้วน
จะมาม้างตีนนี่
ไม่ต้องนะ มีแล้วเนี่ย
มีแล้ว มีแล้ว
มีกายจะดอกมันสิว่าเราเอามาละ
ตักตีนมา
ง้างตีน เอา
แม่
ให้ตาในตักให้โตเลย
เอาไปง้างตีน ข่อยก็สิง้างตีนคือกัน นี่ ตีนหมูเลยตี
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ต้องง้างก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ